إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون พี่น้องผู้ร่วม ละหมาดจุมอะห์ ที่มีเกียรติและที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ ด้วยความเมตตา ด้วยความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึง ทำให้พวกเรา ได้มีโอกาส มา ร่วมกัน แสดงความยิ่งใหญ่ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่ง ในวันศุกร์อันมีเกียรตินี้ พี่น้องครับก่อนที่ ผมจะนำ ไปสู่เนื้อหาและสาระนั้น ก็ต้องเตือนกันฉันพี่น้องกันก่อนนะครับว่า ทุกครั้งที่อิหม่ามหรือคอติบ ขึ้นสู่มิมบัต ก็ขอความร่วมมือจากทุกท่านนะครับ ให้เรานั้นมีความตั้งใจ มีสมาธิในการที่ จะรับ องค์ความรู้และสาระ ไม่สมควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องพูดคุยกัน และไม่สมควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องทักทายกัน เพราะเกรงว่า ผลบุญ ของการละหมาดจุมอะห์ ซึ่งครอบคลุมไปถึงการรับฟังคุตบะห์นั้นจะเกิดการเสียหายได้ พี่น้องครับ อัลฮัมดุลิลละห์ พวกเรา อยู่ในบรรยากาศของเดือนมุฮัรรัม ซึ่งเป็นเดือนแรก ของปฏิทินฮิจเราะห์ศักราช เป็นเดือนที่เราและท่านทั้งหลาย และคนส่วนใหญ่นั้น รับรู้รับทราบ จากการที่ มีสื่อต่างๆประโคม แต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมเอง ก็อยากจะทำความเข้าใจ กับพี่น้องในวันนี้ นะครับ ในเชิงที่ลึกเข้าไปอีก ในประเด็นของเป้าหมายสาเหตุแก่นแท้ และบทเรียนจากการเราได้ รับจากการฮิจเราะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะคนส่วนใหญ่ อาจจะเข้าใจ บางประการว่าการฮิจเราะห์นั้น มองในมิติของ การเริ่มต้นศักราช หรือปีใหม่ islam เท่านั้น หรือบางคนก็เข้าใจเพียงผิวเผินว่า มันเป็นการโยกย้าย มันเป็นการอพยพ ซึ่งเข้าใจอย่างนี้ ก็ไม่ได้ถือว่าผิดในมิติทางสังคม เพราะมันก็เกิดผลดีหลายประการที่เราจะได้ประชาสัมพันธ์ ให้ พี่น้องมุสลิมด้วยกันและพี่น้องต่างศาสนิกได้เข้าใจ ที่มาที่ไป ของ ประเด็นฮิจเราะห์ศักราช แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามองในมิติอื่น บางครั้ง เราอาจจะไม่ได้เจาะลึก ในสาระ ที่มีความสำคัญและก็เป็นประโยชน์ กับตัวเราเองและก็สังคม พี่น้องครับ ฮิจเราะห์นั้น นิยามทางภาษาก็คือการ จากไป การทิ้ง การโยกย้ายหรือการอพยพ แต่มิติในเรื่องของศาสนาหรือตามหลักวิชาการ ก็คือการ ย้าย จากสถานที่ ที่ไม่มีความปลอดภัย ที่ไม่มีอิสระเสรีภาพ ในการนับถือ ศาสนา หรือการปฏิบัติตามความเชื่อ ที่มีเราต่อศาสนานั้น ซึ่งณที่นี้ก็คือจากมักกะฮ์ ไปสู่สถานที่แห่งใหม่ สถานที่ที่มีความหวัง สถานที่ ที่มีอิสรภาพในการนับถือศาสนาและปฏิบัติตามความเชื่อก็คือ มะดีนะห์ ซึ่ง เป็นสถานที่ ที่ชาวบีนะห์เอง ก็ ยินดีในการที่จะ ช่วยเหลือปกป้อง ท่านนบีและบรรดาซอฮาบะห์ของท่าน พี่น้องครับนี่คือ ในมิติหนึ่ง ซึ่งผมเอง ก็คงจะไม่เจาะลึกมากในวันนี้ เพราะทุกท่านก็คงจะรับรู้ทุกท่านก็คงจะรับทราบ แต่สิ่งที่ผม อยากจะทำความเข้าใจ และอยากจะเรียกร้องเชิญชวน ให้เราและท่านทั้งหลาย ได้มาต่อยอดความคิด ทำความเข้าใจ กับฮิจเราะห์ในอีกมิติหนึ่ง ซึ่งเราสามารถใช้ได้ทุกวี่ทุกวัน เราสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตของเรา นั่นก็คือ การละเว้น หรือการเลิก จากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงห้าม ซึ่งฮิจเราะห์นี้มีสองประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก็คือ สั่งให้ฮิจเราะห์ จำเป็นต้อง อพยพ จำเป็นที่เรา จะต้องเปลี่ยนแปลง ผมยกตัวอย่างณตรงนี้ สมมุติว่าเราอยู่ในฐานะของ พ่อบ้านหรือผู้นำครอบครัว ผู้นำครอบครัวนั้นภารกิจหลักก็คือ การ ดูแล สมาชิกในครอบครัว ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งในเรื่องของนัฟกะห์ ทั้งในเรื่องของการให้ความรู้ทางศาสนา การฮิจเราะห์ของผู้นำครอบครัว ก็คือการทำหน้าที่ตรงนี้ เช่นกันในฐานะที่เราเป็นลูก ทุกคน ภารกิจหลักของลูกก็คือการตออัต การเชื่อฟัง คุณพ่อคุณแม่ และในขณะเดียวกันเราก็จะต้อง ปฏิบัติ ด้วยดี กตัญญูกตเวทีต่อท่านทั้งสอง นี่คือสิ่งที่ศาสนาสั่งเราให้ฮิจเราะห์ไปสู่สิ่งนั้น ประการต่อมานะครับห้ามฮิจเราะห์ เราจะฮิจเราะห์ไปสู่ตรงนั้นไม่ได้ ตัวอย่าง การที่มุสลิมเรา โกรธเคืองกัน แล้วก็ไม่พูดจากันเกิน3 วัน ซึ่งสิ่งนี้ เราจะต้อง ดำเนินการอย่าให้เลย ตามที่ศาสนากำหนด เราอาจจะมีความเห็นต่างกันบ้าง อาจจะไม่พอใจกันบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติของความเป็นมนุษย์ แต่ถ้าถึงขั้นไม่พูดคุยกัน มันเป็นหน้าที่ของเรา ที่เราจะต้องคืนดี ภายใน3 วัน นี่คือการฮิจเราะห์ เช่นเดียวกัน พี่น้องครับ ดังนั้นการฮิจเราะห์จึง รวมความถึงการ ยอมตนยังอัลลอฮ์ สละทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลังเพื่ออัลลอฮ์ ปฏิบัติสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ และ ละเว้นสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม เพื่อแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เงื่อนไข ที่เรา จะได้รับรางวัลจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งในมิติของการลบล้างความผิดอันนั้น หรือการได้รับอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฮิจเราะห์ของเรา จะต้องมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่งนะครับก็คือเพื่ออัลลอฮ์และรอซูล ก็เรียกว่าวัตถุประสงค์ต้องชัดเจน สอง กระบวนการของการฮิจเราะห์นั้น แน่นอนต้องผ่าน การถูกกดขี่ข่มเหง ไม่มีเสรีภาพ ในการนับถือศาสนา ในการดำรงตน ในฐานะที่เป็น มุสลิม ประการต่อมานะครับ ถูกทดสอบ ได้รับการทุกข์ทรมานในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องคงจำกันได้นะครับว่า ท่านบิลาล อิบนุอัลรอฮบะห์ ซึ่งเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบี เป็นทาสชาว อาบิสซิเนียหรือในปัจจุบันก็เอธิโอเปีย เขาเหล่านั้น ท่านนั้นตก เป็นทาสของนาย และวันหนึ่งท่าน ยอมรับใน islam ท่านก็ถูกทรมาน อย่างแสนสาหัส แต่ท่านยืนกรานยืนหยัด บนอัลลอฮ์มีความมั่นใจในอัลลอฮ์ ประโยคที่ท่านกล่าว หลังจากท่านถูกทรมานก็คืออาฮัดอาฮัดอาฮัด อัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะ อัลลอฮ์หนึ่งเดียว อัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะ เช่นกันกับครอบครัวของอัมมาดเบนยาซิร ครอบครัวของท่าน ก็ได้รับการทรมานได้รับบททดสอบอันยิ่งใหญ่ พี่น้องและท่านทั้งหลาย ก็คงได้ประจักษ์ คุณแม่ ของอัมมาด สุมัยยะห์ก็ถือว่าเป็นชะฮีดะห์ เป็นผู้ที่ตายในหนทางของอัลลอฮ์ เป็นท่านแรกในประวัติศาสตร์ islam คุณพ่อของท่านก็เสียชีวิต พี่ชายของท่านก็ต้องเสียชีวิต อันเนื่องมาจากว่ามีความศรัทธาในอัลลอฮ์ ต้องการที่จะดำรงตนความเป็นมุสลิมที่ดี แต่ท่านเหล่านั้น ก็ได้รับการทรมานจากผู้ไม่ประสงค์ดี พี่น้องครับ การฮิจเราะห์สู่อัลลอฮ์และรอซูลนั้น เราสามารถทำได้ทุกวันครับ เพราะฮิจเราะห์ของท่านนบีที่เป็นรูปธรรมนั้น มันผ่านพ้นมาแล้ว และประวัติศาสตร์ไม่สามารถที่จะหวนคืนสู่ แต่วันนี้ครับพี่น้อง สิ่งที่เป็นภารกิจอันทรงเกียรติของพวกเรา ก่อนจะออกจากบ้าน เราก็ตั้งเจตนา ให้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนนักศึกษา เราอยู่ในวัย ที่เป็นที่หวังของสังคม ออกจากบ้านมาอยู่ที่นี่ เราต้องออกมาในฐานะที่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่มีความหวัง ที่มีความตั้งใจตั้งเจตนาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเราวางการตั้งเจตนาของเราถูกต้องครับ ก็ได้ชื่อว่า เรานั้น ออกไปในฐานะที่ผู้อพยพเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าเราออกจากบ้าน ด้วยเหตุผล อื่นจากที่ผมกล่าวไปแล้วข้างต้น อาจไปในฐานะ ข้าทาส แห่ง อารมณ์ อิบาดุลฮาวะ ก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่อพยพ ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เรามีกรณีศึกษา ในการฮิจเราะห์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครั้งนั้น มีชายคนหนึ่งครับ ที่รู้จักในนามของ ผู้อพยพของอุมมุกัยส์ หรือมุฮาจิรอุมมุกัยส์ ชายคนนี้เขาหลงรักผู้หญิงนางหนึ่ง วัตถุประสงค์ของเขาคือต้องการแต่งงานกับนาง แต่บรรยากาศในขณะนั้น ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียกร้องเชิญชวน ซอฮาบะห์ของท่านนั้น ฮิจเราะห์ เพื่อไปสู่วิถีชีวิตดีๆกว่า เพื่ออัลลอฮ์และรอซูล และเมื่อ ถึงมะดีนะห์ ท่านรอซูลก็เฉลยนะครับว่าในหมู่พวกเรานั้น นะครับก็มีชายคนหนึ่งที่เขาเจตนาเพื่อจะแต่งงาน เขาก็จะได้รับ ตามที่เขาตั้งเจตนาเอาไว้ นั่นหมายความว่าเขาจะไม่ได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น วันนี้ครับ นักเรียนและนักศึกษาทั้งหลาย ที่เรามาอยู่ณตรงนี้ เรามาเรียน หนังสือตรงนี้ ไม่ว่าเราจะเรียนสาขาหรือแขนงใดก็ตามแต่ ขอให้เราตั้งเจตนาให้ถูกต้องครับ มาศึกษาหาความรู้เพื่ออัลลอฮ์ มาสนองตอบพระบัญชา ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหมือนกับหะดีษ ที่ผมได้ นำกรณีตัวอย่างไปแล้วข้างต้น ซึ่งท่านนบี ได้กล่าวไว้มีใจความว่า แท้จริง การกระทำต่างๆนั้นขึ้นอยู่กับการตั้งเจตจำนงต่างๆและแท้จริงสำหรับบุคคลทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่ สิ่งใดที่เขาตั้งเจตนา เขา จะได้ตามที่เขานั้นตั้งเจตนาไว้ ดังนั้นผู้ใดที่ฮิจเราะห์ของเขาเพื่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั้น การฮิจเราะห์ คือการจากไปจากบ้านของเขาจะไปสู่อัลลอฮ์ และ รอซูลของพระองค์ แต่ถ้าฮิจเราะห์ของเขาคือการจากบ้านของเขาเพื่อผลประโยชน์ทางโลกที่จะได้รับ หรือเพื่อผู้หญิงที่เขาจะประสงค์จะแต่งงานด้วยแล้วดังนั้น การฮิจเราะห์ หรือการจากบ้านของเขาก็จะไปสู่ได้รับสิ่งนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรา ต้อง ตั้งใจนะครับแล้วก็ตั้งธงของการตั้งเจตนาให้ถูกต้อง ครับวันนี้พี่น้องครับ เราต้องฮิจเราะห์ อยู่ตลอดเวลา แล้วสิ่งที่ เราจะต้องฮิจเราะห์นั้นผมไล่เรียง จัดลำดับความสำคัญดังต่อไปนี้ เราต้องฮิจเราะห์ จากอากีดะห์ ที่ปะปนกับชิริก สู่อากีดะห์ ที่บริสุทธิ์ ที่ซาลีมะห์ที่ใสปิ๊ง เราต้องมั่นใจว่าหลักความเชื่อใน islam หรืออากีดะห์นั้นสำคัญกว่าวัตถุสำคัญกว่าบ้านเกิดเมืองนอนอย่างแน่นอน เราต้องฮิจเราะห์จากอิบาดะห์ ที่เป็นบิดอะห์ อิบาดะห์ ที่เราอุตริหรือสร้างมันขึ้นมาเอง จะด้วยเหตุผลประการใดก็ตามแต่ ด้วยความรู้หรืออความรู้อวิชชา เราจะต้องเปลี่ยนไปสู่อิบาดะห์ที่เป็นซุนนะห์ เพราะซุนนะห์คือทางเดินทางเดียว ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับประกันความปลอดภัยและความสำเร็จ เราจะต้องฮิจเราะห์จาก อัคลากียะห์ ที่เป็นมัซมูมะห์มารยาทที่ต่ำทราม สู่ การมีมารยาทที่สูงส่ง มารยาทที่มีเกียรติ มารยาทที่งดงาม เราต้องฮิจเราะห์จากวิถียาฮิลียะห์ สู่ วิถี islam ซึ่งเป็นสันติวิถีหรือสันติวิธี ซึ่งทั่วโลกก็เรียกร้องนะครับ เราต้องฮิจเราะห์จากประเพณีที่คล่ำคลึประเพณีที่ล้าหลังประเพณีที่เน่าเหม็น สู่ประเพณีที่สวยงามที่งดงาม สอดคล้องสอดรับกับหลักการของ islam เราจะต้อง ฮิจเราะห์จากการเป็นข้าทาสของชัยฏอน สู่การฮิจเราะห์ การเป็นบ่าวการเป็นทาสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ กล่าวได้ทรงกล่าวได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานซึ่งเป็นคำพูดที่สวยงามมาก อัลลอฮ์ตรัสว่า วัสบิรอะลามายะกูลูนวะจุรฮุมฮะจรังจามีลา และจงอดทนต่อสิ่งที่พวกเขาหมายถึงว่าผู้ปฏิเสธ กล่าวร้าย และจงหลีกห่างอย่างสุภาพ พี่น้องครับ เมื่อเราเผชิญหน้ากับสิ่งใดก็ตามแต่ที่ไม่พึงประสงค์ เราจะต้องฮิจเราะห์ครับ เราต้องออกห่างครับแต่การออกห่างของเรานั้นออกห่างอย่างให้เกียรติอย่างสุภาพชนนะครับอย่างเป็นคนที่มี อารยธรรม นี่คือแก่นแท้ นี่คือสาเหตุ นี่คือบทเรียนนะครับที่ผมอยากจะเสนอในเวลาอันสั้นนะครับเพื่อให้พี่น้อง ได้ลงลึก ในรายละเอียดที่เราจะต้องสานภารกิจนี้อันต่อไป พี่น้องครับ ในเดือนมุฮัรรอมนั้นเป็นเดือนที่มีความสำคัญมาก ท่านนบีส่งเสริมให้เรานั้นถือศีลอด ถ้าเกือบเดือนได้ก็เป็นสิ่งที่ดี ส่วนใหญ่ได้ก็เป็นสิ่งที่ดีหรือบางวันได้ ฉะนั้นวันนี้หลายท่านหลายคนก็ถือศีลอดอยู่แล้ว นะครับในวันพรุ่งนี้เพิ่มอีกวันหนึ่งวันอาทิตย์เพิ่มอีกวันหนึ่งพี่น้องจะถือศีลอดตามทัศนะนะครับ ของหน่วยไหนก็ไม่เป็นไร นะครับ ถ้าเรายึดในสำนักจุฬาราชมนตรีในวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่9วันอาทิตย์ก็เป็นวันที่10นะครับหรือบางทีบางคนก็อาจจะยึดทัศนะจากเดือนข้างนอกวันนี้ก็เป็นวัน9พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่10พี่น้องสามารถเลือกปฏิบัติได้นะครับแต่เราจะต้องสนองตอบนะครับคำเชิญชวนของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเผื่อว่าเราจะได้เป็นมุสลิมนะครับที่มีอารยธรรมมุสลิมที่เรา นำสาระสู่การปฏิบัตินะครับและก็เดือนนี้คงจะไม่มีกิจกรรมอะไรที่พิเศษมากไปกว่านี้นะครับถ้าหากว่าเราได้เห็นการกระทำนะครับซึ่งผิดแผกไปจากหลักการที่ถูกต้องเราก็ช่วยกันแนะนำตักเตือนนะครับด้วยใช้ฮิกมะห์ด้วยใช้วิทยา ปัญญานะครับอย่าพยายามที่จะวิพากษ์วิจารณ์จนเลยนะครับเพราะบางทีพี่น้องของเราบางท่านบางคนก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการก็ได้เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่ ต้องห้ามนะครับฉะนั้นเราก็ต้องหมั่นทำความดีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับไม่ว่ามิติของอิบาดะห์หรือในมิติของทางสังคมเป็นคนดีของอัลลอฮ์ด้วยและขณะเดียวกันเราก็เป็นคนดีของเพื่อนมนุษย์ด้วยนะครับอะกูลูกอลีฮาซาวะตักฟิรุลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาห์ นะห์มะดูฮุวะนัสตะอีนุฮุวะนัสตัฆฟิรุฮ์วะนะตูบุอิลัยฮิวะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินาวะมินซัยอาติอามาลินา วะอัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลานะบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิอัจมะอีนอัมมาบะอดุฟะยาอิบาดัลลอฮ์อูซีกุมวะอียายะบิตักวัลลอฮ์ฟะกอดฟาซันมุตตะกูนกอลตะอาลาอินยาอัยยูฮัลลซีนอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลานะบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิ والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وإقامة الصلاة.